3 ลันลันบราฮิมดีอาร์ตไปบราฮิมดีอาร์ตขอสเปนมีแสงมีแสงมีแสงบราฮิมดีอาร์ตขอเลย ขอเลยบราฮิมดีอาร์ตเสื้อขาวได้ไหม สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์ full team Real Madrid อีกแล้วนะครับเราจะตามล่าเล็กนักเตะเรอัลมาดริดแต่ละสัปดาห์นะถ้านักเตะเรอัลมาดริดมาใน Player of the Week สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มาก็ไม่ได้ล่านะครับก็ แค่เข้ามาใน login เอาของแล้วก็เล่นไป เล่นเอา Player of the Week ฟรีเปิดมาได้ลูคัสเฮอร์นันเดสมานะครับทุกคนสำหรับทีมมาดริดนะ เมื่อกี้ก็จะมีแค่ มี นักเตะที่เรามีอยู่แล้วตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับ แล้วก็เล่นเอาของมาเนี่ยมีทองเพิ่มขึ้นมา350ทองนะอันนี้ก็เล่นอีเวนต์ไว้นะครับผม ค่อยมารับให้ผู้ชมดูนะครับว่าผมไม่ได้เติมจริงๆนะจะเป็นสายฟรี full มาดริดนะทุกคนไม่ได้เติมสักบาทนะครับสำหรับซีรีส์สายฟรีเอา full มาดริดตอนนี้สัปดาห์นี้มี400ทองนะเอามาล่าแพ็ค Player of the Week นะสำหรับสัปดาห์นี้ นักเตะมาดริดเราจะมีจูดอยู่แล้วนะครับแล้วก็คามาแวงก้าที่แลกมานะ แล้วก็กดตัวนะแต่กดตัวก็ต้องหาเปลี่ยนอยู่ดีอะเพราะว่าเราต้องเอาการ์ดที่มันไม่ใช่การ์ด standard อะไรอย่างงี้นะ มา สัปดาห์นี้เราจะมาล่าลูก้าโมดิตแล้วก็ ผู้รักษาประตูลูนินนะทุกคนนี่ลูนินจะอยู่ในแพ็คนี้นะครับผม ลูนินกับบราฮิมดีอาร์สนะ โหดนะบราฮิมดีอาร์สมาในบูธเขียวด้วยล่างนี้นะครับผม เราก็อยากได้นะเดี๋ยวเรามาล่าก่อนทุกคนว่าเปิดแพ็คไหนก่อนดี นี่ครับลูนินของมาดริดนะมาดริดมา2ตัวเลยนะสำหรับแพ็คสีฟ้านะส่วนแพ็คสีเขียวมาดริดมาตัวหนึ่งนะ ก็คือ ลูก้าโมดิตเราเปิดสลับดีกว่าเราเปิด อย่างละ2ดีกว่า ส่วนแพ็คเขียวผมเปิด ฟรี1ครั้งแล้วก็เปิดเสียทอง1ครั้งส่วนแพ็คฟ้าผมเปิด3ครั้งดีกว่าเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะได้นักเตะมาดริดมากกว่าไง งั้นเราไปลุ้นแพ็คเขียวกันก่อนเลยตัวแรกจะเป็นใครไปชมมาขอโมดิตนะโมดิตล่างนี้มาในสไตล์ box to box นะทุกคนแต่อย่างนั้นแต่อย่างนั้นก็อยากได้อะเพราะว่ามันเป็น full มาดริดไง ขอละกันนะครับ อุ้ยดี ball control โคตรดี ลั่นๆไปโมดิตขอเลยลูก้าโมดิต ฟรีของฟรีลั่นๆไปของฟรีลั่นๆไป มีแสงไหมไม่มีแสงอีกแล้วเฮ้ยหลายอาทิตย์แล้วนะไม่มีแสงไม่มีผู้เนี่ย โมดิตไป ขอดีๆขอเสื้อขาวโอ้โห ตัว boost ตัวนี้ไอ้ วลาโฮวิดได้ตัว boost ตัวโหดสุดในแพ็คนะตัวเนี้ยตัน100นะทุกคน ตัวนี้ถ้า boost โค้ดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ถ้าแบบว่าไม่ boost ไม่รู้ว่าตันหรือเปล่า โห ตัวอยากได้ไม่มา ตัวมาไม่อยากได้ไม่เป็นไรครับแพ็คนี้เอาใหม่ครับ มาเราข้ามฝั่งไปเรื่อยๆนะ มาครับผมบราฮิมดีอาร์ตบราฮิมดีอาร์ตตัวอยากได้ต้องมาแล้วบราฮิมดีอาร์ต สรุปออกเดบอยแบบนี้ไม่เอานะบราฮิมดีอาร์ต1 2 3ลันลันบราฮิมดีอาร์ตไปบราฮิมดีอาร์ตขอสเปนมีแสงมีแสงมีแสงบราฮิมดีอาร์ตขอเลย ขอเลยบราฮิมดีอาร์ตเสื้อขาวได้ไหมเสื้อออกฟ้าฟ้าพรีเมียร์ลีก กูว่าแล้วออกเดอะบอย เฮ้ยทุกคน มันเวอร์ไปเปล่า ทุกคนดู คือตัวไม่อยากได้ออกหมดเลย KDB บูทเขียวด้วยโอ้โห เดี๋ยวเราเอาไปยืนทีมก่อน <laughs> คือเรา full มาดริดแต่ได้แต่ตัวโหดของสัปดาห์นี้นะคือเปิดมาคือเวอร์เกินขอลองยืนทีม2ตัวเลย ขอลองยืนทีม2ตัวเลยนะทุกคน เดอะบอยตันอุ้ยเดอะบอยตัน101นะล่างนี้นะ hole player นะครับ แล้วก็เวลาโฮวิดนะเวลาโฮวิดไม่ boost ก็100นะ โหโหดจัดทุกคนแต่มาเรา full มาดริดไง เสียดาย full มาดริดด้วย ไม่เป็นไรทุกคน มา300ทอง ขอแพ็คเขียวต่อก่อนเอ้ยขอแพ็คฟ้าก่อนแพ็คฟ้าอีกสักหนึ่งครั้งแพ็คเขียวค่อยไปลุ้นกัน แพ็คฟ้ามาเลยเนี่ยบราฮิมดีอาร์ตไม่งั้นก็รูนินไป คือถ้าเราได้ตั้งแต่มาดริดมาเราก็จะแบบว่าเอาเป็นตัวหลักเลยนะทุกคนเพราะว่า ID นี้เรา full มาดริดไงเดี๋ยวจะลง rank ให้ดูด้วยสัปดาห์นี้หนึ่งครั้งนะว่าเราจะโหดขนาดไหนถ้าเราได้นักเตะมาดริดมา มาครับบราฮิมดีอาร์ตไปไม่มีแสงไม่มีผู้ไม่มีไฟไม่มีแสงไม่มีผู้ไม่มีไฟแต่จะลั่นลั่นไงลั่นลั่นเสื้อขาวๆมาได้ไหมขาวขาว ขาวอยู่แต่มันเป็นลีกอะไรไม่รู้อะดิทุกคนโอ้โห มันเป็นเกน ไอตัวนี้จะมาตาย หัวจะปวด เสื้อขาวจริงแต่ว่าไม่มาสีฟ้ามาไอสีการ์ดเขียวมาเพื่อดูวีเขียวมา ขอเลยลูก้าโมดิตขอสักตัวเฮ้ยมึงมากันตั้งเยอะแยะ ทำไมมึงไม่มาไอ <laughs> ทำไมมึงไม่มาให้หน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ลั่นลั่นโมดิต โมดิต โมดิตขอละ โหนักเตะตั้งเยอะตั้งแยะ ออกไงเหอะ มาลีดไปมีบอลลูนมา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 สำหรับกาล่าเปียวเดอะวีคเสื้อ ฟ้าอีกแล้วกูฟูแมนซิตี้ได้เลย โอ้โห อาคาจี้มาจะบ้าตาย ฟูแมนซิตี้ได้เลยอ่ะเมื่อกี้โอ้โห ลั่นๆไป เหลือ100 ทองทุกคน มา สีฟ้าอันสุดท้ายเราจะได้มาดริดไหม ลั่นๆไหม ลั่นๆไป ขอนักเตะมาดริดหน่อยเถอะพี่ผมขอละโอ้ได้ตัวแรกกับตัวสุดท้าย มาขอนักเตะมาดริดไป ออกเปดี้กูกดอ๋อเราต้องแบบว่าหลอกว่าเราจะเอาเปดี้ มันก็จะออกนักเตะมาดริด ไปบาซ่าคลิกบาซ่าออกมาดริด คลิกบาซ่าออกมาดริด คลิกบาซ่าออกมาดริด มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรของเรา มันเป็นสูตรของเรามาไม่มีแสงไม่มีภูไม่มีไฟแต่บราฮิมดีอาร์ตบราฮิมดีอาร์ตบราฮิมดีอาร์ตเสื้อโอ้โหเสื้อดำมาเลย มาคิงยอด ไม่ได้เลยทุกคนสัปดาห์นี้ โอ้โหทุกคนสัปดาห์นี้ผมอุตส่าห์แบบ คิดว่ามันมา3ตัวเลยนะแพ็คมาดริดอ่ะโอ้โห3ตัวเราไม่ได้นักเตะมาดริดเลยอ่ะ มายุนยอดเรามีร่างนี้อยู่แล้วดิ ร่างบราซิลอ่ะ เซ็งเลยวะ ไม่เป็นไรเราเล่นร่างใหม่แล้วกัน โอ้แต่ละตัวมาจะบ้าตายรายวัน โอ้โหพี่ แต่ละตัวมา เห็นแล้วเศร้าเลย ประมาณนี้นะผลประกอบการสัปดาห์นี้ก็อยู่ในค่อนข้างที่จะแย่อยู่นะสัปดาห์นี้ ถามว่า มันดีไหมมันก็ดีนะถ้าแบบดูในภาพรวมนะทุกคนแบบว่า ภาพรวมคือยังไงก็ประมาณว่า ภาพรวมประมาณว่า มันเปิดได้ตัวดีแต่มันไม่ได้นักเตะมาดริดที่เราอยากได้ไง มันก็จะเซ็งๆหน่อย สำหรับใครที่แบบว่า อยากให้ฟูลมาดริดนะ เซ็งเลยทุกคน โอ้เราเอาต้องเอาเล่นต้องเล่นกลางรุก2ตัว งั้นเราต้องเล่นกลางรุก2ตัว ขอปรับแผนแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวไปลงแรงให้ดูเลย ว่านักเตะที่เราได้มาใหม่เราเอาไปลงแรงเสริมทีมแล้วจะขนาดไหนเดี๋ยวตัดไปตอนปรับทีมเสร็จเลย มาทุกคนก็ ปรับทีมเสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะสำหรับสัปดาห์นี้ที่เราได้มาเราก็จะเอานักเตะมาดริดที่เราเปิดได้มาเล่นเหมือนกันนะครับผม แต่เซ็งมากสัปดาห์นี้ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะเราจะครบ11ตัวจริง EP ไหนทุกคนอันนี้แค่ EP 2ยังไม่ได้สักตัวงั้นไปลงแรงให้ดูก่อนดีกว่าว่า ทีมโหดนะผมว่าทีมมันโหดมากเลยนะตอนนี้แต่เสียอย่างเดียวคือมันไม่ได้นักเตะมาดริดไงคือเราจะ full มาดริดไงทุกคน นี่ full แมนซิตี้ได้เลยนะตอนนี้มา เราลงแรงนะตอนนี้อยู่ดิวิชั่น5นะทุกคน มาครับ KDB ยืนคู่กับจูดเบลลิงแฮมจะเป็นยังไงทุกคน ไปชมกันเลยครับผมเดี๋ยวตัดตอนไปเล่นเลยแล้วกันนะครับ
Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and very visible that there is much
Hello, everybody, and welcome to today's match.
มาครับหลังจากจับคู่เสร็จแล้วครับทุก
pride around it.
คนเราก็เริ่มเกมมา
Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs.
เลยครับ ไปคามาเป็นก้าจ่าย มาครับผม
It is the perfect soundtrack.
มาที่เพื่อนครับซอนจ่ายมาจูด เบลลิงแฮมครับตัว
This place is living up to its reputation as one of the noisiest.
ชูโรงมาดริดเราจ่ายมาที่เดอะบอยร่างใหม่ hole player วิ่งสอดมายิงลูกนี้
De Bruyne! Oh, that is very close.
ถือว่าดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่นักเตะมาดริดแค่นั้นแหละที่เราอยาก
Oh, the technical control was exquisite.
full เริ่ม เกมมาก็โอเคเลยครับ
The pummeled attempt was
ผมสำหรับสัปดาห์นี้นะ
exasperating.
เราต้องเปิดโหม่งว่าในสูตรเปิดโหม่งดักได้ครับ
Oh, good read.
บอลออกไหมไม่ออกครับเปิดให้บาลา
He's left his man.
โฮวิด ลูกนี้โขกไม่ได้เดอะบอย ยังเก็บตบได้ลูกนี้
That's been won straight back.
แต่หลอดม่วงถ้าไม่ติดว่า ติดหลอดม่วงนี่ผมว่ามี โอกาสแบบปั่น
Gently done.
โค้งๆได้โอ้โห
They need to play this quicker in transitions like this.
อันซูฟาติครับ ไม่ผ่านครับมาเวนก้าครับ
De Bruyne playing some of his best football at the moment, visibly stronger, measurably fitter.
จ่ายมา ถึงจูด ติดครับจ่ายติดครับบา ลาโฮวิดจ่ายมาถึงเพื่อนครับ เดอะบอยวิ่งสอดครับด้วย
Well,
ความเป็น hole player ครับ
he's impressed, Peter, with a run of performances that has exhibited his game as a creative hub.
เห็นบาลา โฮวิด วิ่งมาโขกลูกนี้ ไม่ใครมากีจูดบิลลิงแฮมโขก
Everything this team does has his stamp on it, and his midfield prowess is adored.
ไม่ เข้าทุกคน โอ้ โห มาหน่อยเอาหน่อยเว้ย ดักได้ลูกนี้ เตะออก
Goal kick as confirmed by the referee.
ไม่งั้นโดนไม่งั้นโดนฟูมาดริดผมโหดด้วยเสียงเกมดังไปหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวดูกัน ตัวเสียงเกมดังไป เสียงเกมอาจจะดังไปต้องผ่อนเสียงเกมลงหน่อย ดักได้อีกแล้วเนี่ย เดอะบอยได้ว่าไงเดอะบอยดักไม่ได้ครับแต่คามาเวนก้าดักได้
We expected better, and so did he.
ครับแต่มาที่ จูดบลิงแฮมครับบาลาโฮวิดวิ่งแล้วครับจูดจ่ายมาบาลาโฮวิดหลอดม่วงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับบาลาโฮวิดล่างนี้ถนัด2เท้านะครับ
Bellingham. Vlahovic.
ก็คือเล่นสบายเลยทุกคนดูยิงไป1แล้วครับ1ประตูครับผม
Of many, many to come.
โคตรสวยจากการจ่ายของ
Yeah, they've only got themselves to blame.
จูดเบลลิงแฮมล่างนี้ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะไป
Mistakes in those areas are very punishable.
เล่นเอาทองเพิ่มดีกว่า ก็คือเราจะไปเล่นเอาทองเพิ่ม100ทอง ใช่ไหมสัปดาห์นี้มันมี
I doubt very much that this was in the script.
แจก 100 ทองนะ เราจะไปเล่นเอาทองเดี๋ยวท้ายคลิปไป
For a moment you felt that was going somewhere, but have to go again.
เพิ่มดีกว่าว่าเราจะได้ใครมา เพิ่มดีกว่าไปลุ้นเพิ่มเอา มันจะวิ่งตัดกันเพื่ออะไรวะเพื่อน
He is through.
หลอดม่วงดูโอ้โหออกนอกโลกไปเลย
Vlahovic!
ก็คือเดี๋ยว ผมไปแบบว่าแอบเปิดแพ็คเขียวเพิ่มอีก1แพ็คดีกว่า
Oh, just lacks a decent finish.
Vlahovic knew immediately he didn't catch that to his liking, and his face was a
เพราะว่าเรา สามารถไปเล่นเก็บทองมาได้ 100ทองเดี๋ยวทุกคนใคร อยากดูว่า ผมจะล่าได้หรือเปล่านะครับโมดิตนะ
picture of dissatisfaction.
มีความหวังเราคือโมดิตตัวเดียวนะถ้าได้โมดิตมาสัปดาห์นี้ก็ถือว่า complete จิ้มมาครับบาลาโฮวิดจ่ายมาที่เดอะบอยครับ
And it's De Bruyne.
เห็นวิ่งแล้วครับชิปลูกนี้
A sharp little ball here.
ล้ำหน้าเปล่าโอ้โหพักความสวยนะแต่ผมช้าไปเมื่อ
That's offside.
กี้
Yes, it is.
ผมคิดว่ามันจะวิ่งช้าไง เมื่อกี้ว่าจะ 1-2 run and chip อะไรงี้ ไม่งั้นเข้าไปแล้วนะโคตรสวยลูกเมื่อกี้เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่วิธีการ run and chip นะทุกคน ชิ่งมานะครับ ไปครับเพื่อนวิ่งปั๊บโอ้โหตัวนี้อย่า เลย
Niceties are not part of this approach.
นักเตะตัวนี้ มันเป็นนักเตะ
This This is actually quite aggressive.
มันเป็นแบบค่าพลังการส่งบอลยาวมันน้อยนะ อุ้ยโดนดักได้ครับมาที่ฮาแลนด์นะ
Musiala.
จ่ายออกไปด้านบนครับผมเห็น
Good spread.
ลูคัสเทนเดสผมดักได้ครับจ่ายมาที่จูดออกไปด้านซ้าย ครับถึงซอนฮึงมินครับ
Terrific running on the ball there.
ซอนจ่ายมาครับ
Those efforts
วลาวิดเห็นเดอะบอยวิ่งสอดมาแต่ว่าไม่ถึงเดอะบอยครับ
not going unappreciated.
เดอะบอยขอหน่อยเดอะบอยแตะมาลูกแรกแล้วก็จิ้มไปเลยครับผมโอ้โห 2-0 นะผม
Taken with
ง่ายๆครับทีมนี้เรา
a quite incredible spell.
ถึงว่าจะไม่มีเรอัลมาดริดเยอะก็ตามนะมีทั้งหมด3ตัวนะมีตัวแล้วก็
Well, it always comes down to the telling final pass, and that was a beauty.
จูดแล้ว ก็คามาแวงก้านะ แต่ว่าก็มีผลกับทีมมากนะสำหรับ3คนนี้มาครับถึง เดอะบอยอุ้ยเดอะบอ
Things starting to look very comfortable.
ยร่างนี้ผมว่าผมโอเคเลยนะเดี๋ยว ขอ
Well, at 1-0, this contest was still nicely tied.
ชมกองหน้าก่อน เปิด มาวลาวิดโคกลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหโกงนะ
Rampant!
คมนะ
Hot knife through butter, and they have done it again.
ออกนะผมว่าดูทรงแล้วเขา น่าจะออกด้วย น่าจะออกจริงแหละเพราะว่าผมกดข้ามไม่ได้ครับ
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
โอ้โหถึงกับ ต้องขั้นกดออกอ่ะ ทุกคน
A very tasty combination.
โดนผมไป 3 เม็ด ตึงๆไป เดี๋ยวเราตัดไปดูทีมเลยถ้าเขากดออกนะโอเคกดออกจริง ไปดูทีมเราเลยคลิปจะได้ไม่ยาวด้วยครับสำหรับสัปดาห์นี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับสัปดาห์นี้ที่ได้มาก็จะมีวลาโฮวิดนะครับโอ้โหเป็นตัวที่แบบว่าตามจริงถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ได้อยากได้นะ อยากได้นักเตะมาดริดมากกว่านะครับเดอะบอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกอาคาชินะครับแล้วก็ มาควินยอร์สนะแล้วก็นักเตะโฮปิเตเกนอีกหนึ่งตัวนะเนี่ยตัวนี้ โฮปิเตเกนเจอทีมไหนมาถึงไอตัวนี้มาโฮเพเยอร์ดีนะอุ้ยมีค่าพลังแบบเขียวๆโอเคนะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูทุกตัวครับสัปดาห์นี้ผมได้รีวิวกี่ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว รีวิวทั้งหมด5ตัวแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบคลิปฟูลมาดริดแค่นี้ไปก่อนนะเดี๋ยวยังไม่จบดิเดี๋ยวจะมีเปิดแพ็คฟรีอีก1ครั้งนะครับเดี๋ยวไปดูกันแต่ก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันขอปิดคลิปกันนะครับผมว่าใครที่อยากติดตามซีรีส์สายฟรีฟูลเรอัลมาดริดก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้บ๊ายบายนะครับผมตอนนี้ผู้ติดตามเราจะถึง 2,000 Subscribe แล้วทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ